หลังเหตุการณ์ที่กรเผชิญบนชั้น สิบสาม เขาตัดสินใจไม่อยู่ต่อ และเก็บกระเป๋าเช็คเอาท์ตอนตีห้า แต่ก่อนลงเขารู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างอยู่ในกระเป๋าเดินทาง เสียงกระดาษเสียดสีเบาๆดังขึ้นเอง กรรีบเปิดกระเป๋า ในนั้นมีสมุดบันทึกเล่มเดียวกันที่เขาเห็นบนโต๊ะในห้อง หนึ่งสามศูนย์เก้า ทั้งที่เขาไม่ได้หยิบมันออกมา หน้าแรกเปิดเอง เหมือนมีมือที่มองไม่เห็น คอยช่วยเขียนเพิ่มบรรทัดสุดท้ายขึ้นใหม่ ด้วยลายมือที่สั่นไหว ช่วยฉัน ก่อนที่เขาจะขึ้นมาแทน ก่อนปิดสมุดทันที หัวใจเต้นแรง เขารีบลงไปที่ฟรอนต์เพื่อคืนกุญแจ และเล่าเรื่องทั้งหมดให้พนักงานฟัง
พนักงานชายอีกคนมายืนแทน
แต่พนักงานคนเดิมที่คุยด้วยเมื่อคืน
สีหน้าเขาดูงงมากเมื่อได้ยินชื่อห้อง หนึ่งสามศูนย์เก้า
หายไป มีพนักงานชายอีกคนมายืนแทน
พนักงานชายบอกว่า เมื่อคืนเราไม่มีพนักงานผู้หญิงเข้าเวรนะครับ
สีหน้าเขาดูงงมาก
และโรงแรมนี้ก็ปิดบันทึก
เมื่อได้ยินชื่อห้อง หนึ่งสามศูนย์เก้า
ชั้นสิบสามไปตั้งแต่ปี
พนักงานชายบอกว่า
สองห้าสี่เจ็ดแล้วครับ
เมื่อคืน
กรยืนยันว่าเขาได้คุยกับพนักงานผู้หญิงจริงๆ
เราไม่มีพนักงานผู้หญิงเข้าเวรเลยนะครับ และโรงแรมนี้
เขาจึงขอให้ฟรอนต์
ปิดบันทึกชั้นสิบสามไปตั้งแต่ปี
เปิดประวัติพนักงานเก่า
สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด
หลังค้นไม่นาน
แล้วครับ
พนักงานก็หน้าเสีย
ก่อนยืนยันว่า
เขาหันจอคอมให้กรดู
เขา คุยกับพนักงานผู้หญิงจริงๆ
ภาพของพนักงานผู้หญิง
เขาจึงขอให้ฟรอนต์เปิดประวัติพนักงานเก่า
ที่ยิ้มอ่อนๆ คนเดียวกับที่กรคุยเมื่อคืน
หลังค้นไม่นาน
แต่ด้านล่างภาพเขียนว่า
พนักงานก็น่าเสีย
เสียชีวิตปี
เขาหันจอคอมให้กรดู
สองห้าสี่เจ็ด ถูกพบเป็นศพในห้องหนึ่งสามศูนย์เก้า
ภาพของพนักงานหญิงผู้ยิ้มอ่อนๆ คนเดียวกันที่กรคุยเมื่อคืน
กรเริ่มสั่น ทันใดนั้น
แต่ด้านล่างภาพเขียนว่า
ไฟล็อบบี้กระพริบถี่ๆลิฟต์ทุกตัวเปิดพร้อมกันแบบไม่มีใครกด
เสียชีวิตปีสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด
แต่มีเพียง
ถูกพบเป็นศพในห้องหนึ่งสามศูนย์เก้า
ลิฟต์ตัวซ้ายสุด ที่มีเงาคนผอมสูงยืนอยู่ด้านใน
ก่อนเริ่มสั่น
เงานั้น
ทันใดนั้น
ค
ไฟล็อ่บบี้กระพริบถี่ๆ
อยๆ เงยหน้ามองกรโดยตรง
ลิฟต์ทุกตัวเปิดพร้อมกันแบบไม่มีใครกด
สมุดบันทึกในมือกรเอง ก็เปิดเองอีกครั้ง
แต่มีเพียงลิฟต์ตัวซ้ายสุด
หน้าถัดไปเขียนว่า
ที่มีเงาคนผอมสูงยืนอยู่ด้านใน
เขาตามฉันมา ตอนนี้เขาตามคุณต่อ
เงานั้น
ห้อง หนึ่งสามศูนย์เก้าต้องมีแขกใหม่เสมอ
ค่อยๆเงยหน้ามองกรโดยตรง สมุดบันทึกในมือกรเปิดเองอีกครั้ง
หากคุณไม่อยากเป็นรายต่อไป ขึ้นมาหาฉัน
หน้าถัดไปเขียนว่า
ทันใดนั้น ปุ่มลิฟต์ของชั้น สิบสาม
เขาตามฉันมา
ก็ปรากฏขึ้นที่แผง
ตอนนี้เขาตามคุณต่อ
ทั้งที่โรงแรมนี้ไม่มีชั้นสิบสาม
ห้องหนึ่งสามศูนย์เก้า
อยู่ในแผนผังมานานแล้ว
ต้องมีแขกใหม่เสมอ หากคุณไม่อยากเป็นรายต่อไป
กรกลืนน้ำลาย
ขึ้นมาหาฉัน
ในหัวเขามีคำถามเดียว
ทันใดนั้น
ผู้หญิงที่คุยกับฉันเมื่อคืน
ปุ่มลิสต์ของชั้น สิบสาม ปรากฏขึ้นบนแผงควบคุม
เรียกฉันขึ้นไปทำไม กรลังเล
ทั้งที่โรงแรมนี้
ก้าวเข้าไปในลิฟต์
ไม่มีชั้นสิบสาม อยู่ในแผนผังมานานแล้ว
พนักงานชายรีบดึงมือแขนเอาไว้ พร้อมบอกว่า
ก่อนกลืนน้ำลาย
อย่าขึ้นไปนะครับ
ในหัวเขามีคำถามเดียว
มีคนเคยขึ้นลิฟต์ไปแล้ว
ผู้หญิงที่คุยกับฉันเมื่อคืน
ส่งไปข้างบนหลายคนและทุกครั้ง
เรียกฉันขึ้นไปทำไม
สมุดเล่มนี้จะปรากฏขึ้น
ก่อนลังเลจะก้าวเข้าไปในลิฟต์
กับแขกคนสุดท้าย
พนักงานชายรีบดึงแขนเขาไว้
กรตกใจ เขาถามว่า
พร้อมบอกว่า
คุณรู้ได้